สวัสดีค่ะพบกับเซลล์ส้มสายแรพอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพามาดูนะคะรถนะคะ Swift ตัวใหม่นะคะ Swift GL สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ อันนี้เป็นแบบสีแบบ Limited Edition นะคะทำเพียง สิบ คันเท่านั้นนะคะ เป็นสีเอสเปรสโซ่ค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลย อ่าพร้อมด้วยนะคะนี่สติกเกอร์ค่ะ เพิ่มความสปอร์ตนะคะ แล้วก็น้องมีจมูกด้วย แต่ถ้าลูกค้าไม่ชอบนะคะ ก็เอาไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เอาออกได้ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นราคาอ่าห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพันนะคะ แต่ว่าอ่าอันนี้คือทำสีเป็นสีพิเศษนะคะ ถ้าเกิดว่าอ่าอยากได้แบบนี้ก็คือเดี๋ยวส้มคิดโปรให้ค่ะ มาดูภายในนะคะ จะเป็นระบบ push start แล้วนะคะ ตัวเริ่มต้นก็ระบบ push start แล้ว ข้างคอนโซลค่ะ สีขาวแบบนี้เลย แล้วก็เห็นไหมคะ หน้าจอ อ่า หลังคานะคะ จะเป็นสีดำเนาะ จะเป็นแบบ two-tone เลย นี่ แล้วก็มีครีบฉลามด้วย อันนี้เป็นด้านหลังจ้า ค่ะ นั่งได้ นั่งได้เยอะนะคะ เห็นอย่างนี้ก็คือกว้างนะคะ ไม่ได้อึดอัดนะ นี่ ชึบ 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 ระยะค่ะ นั่งสบาย เห็นไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูทางด้านหลังบ้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ชุดแต่งนะคะ จะเป็นแบบนี้ด้วย แล้วก็มีนี่ด้วย โลโก้ของบ้านซูของเรา อยู่ตรงนี้ ข้างหลังก็จะเป็นสติกเกอร์นี้ด้วยนะคะ ชึบ ค่ะ จะเห็นว่าข้างหลังนะคะ ที่เก็บสัมภาระคือกว้างมากๆเลยค่ะ จุของได้เยอะนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะสามารถไลน์มาหรือว่าโทรมาสอบถามได้นะคะ
หรือว่า
ที่เบอร์ข้างล่างนี้นะคะ คันนี้นะคะ แต่งแบบนี้เลย แล้วก็ได้ประกันภัยชั้นหนึ่งฟรีกว่าป้ายพยางแล้วก็ของแถมอีกมากมายนะคะ ดาวเพียง สามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ค่ะยังไงนะคะ ถ้าเกิดสนใจก็คือทักมาเลยนะคะ รอตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ